งำงำงำอร่อยมากเลยทุกคน กินไก่แล้วก็ดูช่องบันนี่และชายก็ไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะงำอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
โอ้
อืม
วันนี้รถอย่างเจ๋งนะอู้ดิฟด้วย <laughs> ว้าว
นี่ ทอมครูซทอมครูซไซเคิล
ว้าว เป็นยังไงบ้างทุกคน กับรถคันใหม่ของบันนี่ มอเตอร์ไซค์วิบาก
นี่
ใครชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้บ้าง
เป็นไง เจ๋วเลยคันนี้เจ๋วเลยอืม
อ่าฮะวันนี้เธอเป็นแวนบอยสกอยเกิล
สุดยอดไปเลยคันนี้น่ะ
โอ
ชายเกิล้ ฉันซื้อมาแพงมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย
โอ้เท่าไหร่น่ะ
อืมห้าร้อยบาท
ว้าว ห้าร้อยบาทได้เท่านี้เลยเหรอ มันยังเจ๋งเลยน่ะ
ใช่ชายเกิลลองขับดูบ้างไหม
ไหนไหนไหนเธอเป็นสกอยบอยนะ ชึบ โอ้โอ เอ๊ะ ทำไมฉันขยับไปตั้งที่ตั้งคนขับไม่ได้แฮะ เกิดอะไรขึ้น โอเค
ไปเลยวู้
ว้าว
ว้าว
วิบากมาก <laughs> ว้าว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 
รถไต่ถังรถไต่ถังว้าว ว้าว ว้าวไต่เขารถไต่เขา
รถไต่เขา
ว้าว
ว้าว
ว้าวไปไหนเนี่ยชายเกิล
เออ โอ้โอ้ เออถอยแป๊บถอยแป๊บ โอ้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  ไปกันต่อ โว้วโอ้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 ดูท่าจะไม่ work ดูท่าจะไม่ work ดูท่าจะไม่
โอ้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 เริ่มมึนหัวแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมึนหัวแล้ว
work โอ้
โอ้
โอเค
โอ้ชายเกิลจอดจอดจอดดีกว่าจอดดีกว่าจอดดีกว่าจอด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 
โอ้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  โอ้โอ้เจอ โหลดลงเลยโอ้สภาพ
แย่มาก
<laughs>
ขึ้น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 
โอ้ โอเค
อย่าลืมวัตถุประสงค์ที่เรามาที่เมืองนี้สิ
โอ้ใช่เลยเรามาเป็นนายหน้านี่นาอุ๊อุ๊ย โอ้
นี่รอดปกติเขาแบบเขาบอกว่ายกล้อโชว์งั้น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 
<laughs>
เป็นไง
เออเหมือนล้อมันจะติดแต่วันนี้ล้อหลังติดหรือฉันหนักเอาฉันลงก่อน
ไม่ติดไม่ติด
ฉันลงให้ก่อนฉันลง
นี่มันนี่ยกโชว์อยู่มันนี่ยกยกโชว์อยู่ เธอไม่เชื่อไงว่ามันนี่ยกโชว์ไม่มีความมั่นใจในตัวบันนี่เลยนะ ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ว้าว
ว้าวว้าว อย่างเสียว
เป็นไง
เฮ้ยนี่มันวิบากของจริง
เราอย่าลืมสิชายเกิลว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะเรามาเป็นนายหน้านะ
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ เรามาเป็นพ่อค้าคนกลางในการเอาผลไม้ไปขายน่ะทุกคน อ้าวจุดเริ่มต้น
ไปเติมน้ำมันครับ
เราอยู่ที่นี่แต่ว่าฟาร์ม
ไปเติมน้ำมัน
ชาวนาอยู่ไหนนะไม่ใช่ชาวนาสิชาวสวนชาวไร่
อย่างนี้ต้องลองถามคนแถวนี้ดูนะเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเดี๋ยวลองถามดูนะชายเกิลโอเค
แค่เติมเสร็จแล้ว
โอ้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ฉันว่าเดี๋ยวเราต้องไปถาม ชาว ดีกว่าว่าเราสามารถที่จะไปซื้อขายผลไม้ได้ที่ไหนน่ะ บ้านหลังนี้น่าจะเป็นสถานที่ดูแล
นั่นน่ะสิ
ของยุ้งชาวนาแถวนี้ลองเข้าไปดูดีกว่าชายเกิล
ยุงชาวนาแถวนี้โอ้
ใช่
โอ้เออบันนี่อยู่ตรงนี้
ไปดูเร็วโอ้โอ้อะไรโอ้อะไรเข้าไปสิอย่าลีลา
นี่ฉัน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 เจอ ฉันเจอเหมือนคนรู้จักฉันเจอคนรู้จัก
มันเจอเหมือนคนรู้จัก
เจอคนรู้จัก
โอ้เจอคนรู้จัก
<laughs>
ว้าวเจอคนลุงมาทำอะไรแถวนี้นะลุง โอ้ที่จริงแล้วตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่พ่อแม่ฉันสร้างขึ้นมาตั้งแต่บรรพบุรุษโบราณนะนะถ้าย้อนกลับไปก็ตั้งแต่ทวดของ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 ฉันก็มาปลูกปักหลักที่นี่อะนะและบริหารที่นี่เป็นเจ้าเมืองนะนะนายกเทศมนตรีเมืองนี้เองอะนะ โอ้ถ้างั้นลุงต้องรู้แน่เลยว่าเราสามารถที่จะซื้อขายผลไม้ได้ที่ไหนน่ะ
ว้าว
โอ้เรื่องนี้เองพวกเธอมาที่นี่เพราะเรื่องนี้เหรอเนี่ย
ใช่เลยลุง
จริงๆฉัน ไม่ค่อยสันทัดเรื่องผลไม้หรอกนะแต่ฉันสันทัดเรื่องการเลี้ยงไก่อะนะถ้าจะซื้อไก่ซื้อวัวซื้อฟาร์มโคนมต่างๆนะถามฉันได้แต่ว่าแต่เรื่องผลไม้ก็ฉันก็รู้เหมือนกันน่ะนะ
อ่าอย่างนี้นี่เองอ่ะเรา แต่ลุงอยู่ที่นี่แบบดึกดำบรรพ์เลยนี่นาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นเหลนรุ่น
แล้วฉันไม่ได้อยู่ดึกดำบรรพ์หมายถึงว่าญาติพี่น้องฉันอยู่มาก่อนนะนะแล้วฉันก็ผูกพันกับที่นี่นะฉันโตมาที่นี่แหละ
อ่ะ ว้าวเรานี่มันผูกพันกันจริงๆเลยลุงเออเออ
ฉันจะแนะนำให้นะถ้าจะติดต่อว่าแต่ผลไม้จะซื้ออะไรล่ะ
แหม ช่วงนี้อะไรขายดีไม่รู้แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตรงนั้นมีอะไรเยอะนะแล้วเราก็จะเอาไปขาย
ช่วงนี้ก็น่าจะอืมแตงร้านนะนะแตงร้าน
แตงร้านเหรอ แตง
อืมพวกตระกูลแตงอะนะแตงร้านแตงโมซูกินี่อ่าถั่วฝักยาวไม่ใช่นะก็แตงแตงอะตระกูลแตงอะนะแตงไทยแตงโมแตงฟักไชโยหิ้วอะนะ
<laughs> งั้นก็เอาอันนั้นแหละไปขายโอ้ว่าแต่
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะแทงลายให้นะนะฉันจะชี้จุดให้ก็อยู่ประมาณริมน้ำฝั่งขวาได้ลองขับรถไปเรื่อยๆนะลงจากเขาแล้วเลี้ยวขวานะ
โอเคค่ะฉันก็จำไว้แล้ว
ขอบคุณมากครับลุง
ริมน้ำฝั่งขวาลงไปแล้วเลี้ยวขวาขอบคุณค่ะลุง
ว่าแต่ที่นี่มีห้องน้ำไหมนะลุงบัดดี้จะปวดอึมากเลยนะโอ้ห้องน้ำเหรอง่ายๆเลยนะเธอก็เข้าป่านะนะแล้วหาใบไม้เช็ดก้นเอา โอ้ โบราณจริงด้วยที่นี่นะ
ธรรมชาติ ห้องน้ำแบบธรรมชาติมากเลย
ไปดีกว่าขอบคุณมากฮะลุง
ขอบคุณค่ะลุง ว้าว เรานี่มันผูกพันกับลุงมากเลยแฮะ
ขี่ตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่แน่เลยนะลุงบอกอืมๆๆๆๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ริมน้ำเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งน่ะ
อืมๆๆๆโอเคริมน้ำเลี้ยวขวาเราก็ไต่เขาไปก่อน เด็กๆดะๆเด็กด๊อกเด็กด๊อกเด็กชูวะปาปาปับดะๆเด็กเด็กด๊อกเด็กด๊อกเด็ก
<laughs>
ชูวะปาปับโอ้นี่ก็ริมน้ำแล้วชายเกิล
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่พอริมน้ำแล้วก็เลี้ยวขวานี่ทุกคนใครชอบรถบันนี่คันนี้ เออ
ไม่ต้องเลี้ยวขวาเจอแล้วน่ะสถานที่ขายแตงโมน่ะเราก็จะรับแตงโมไปขายที่ Sausage City ได้เลยนะถ้าอย่างนี้น่ะ
ว้าวแตงโมเต็มเลยแตงโมแตงโมแตงโมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่คนขายอยู่ไหนนะ ฉันไม่เห็นคนขายเลยนะ
ลูกโตๆใหญ่
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ โอ้ไหนอะโอ้แอบอยู่เนี่ยต้นอะไรนะทำไมใหญ่จังโอ้มันคือลูกแตงโมนะผลิตมาจากต้นแตงโมแม่ยักษ์นะนะ
ๆว้าวนี่พันธุ์แตงโมแม่ยักษ์
พันธุ์แตงโมแม่ยักษ์นี่เองแหละ
ว้าวสามารถผลิตได้กี่ลูกต่อวันคะ
โอ้ผลิตได้ทุกลูกทุกแบบนะได้แล้วแต่เธออยากได้นะแล้วแต่จะสั่งโอ้เราได้พื้นที่ในการซื้อแตงโมแล้วถ้างั้นบันนี่กับชายเกิลเนี่ยอยากได้หนึ่งแสนลูกต่อครั้งต่อวันอืมโอ้หนึ่งแสนลูกเหรอผลิตจะทันไหมเนี่ยไม่ทันไม่รู้นะแต่บันนี่จะไปเอาสิบล้อมาแล้วนะ
ทำได้ไหม เฮ้ยเราต้องไปขนมาใช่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 
อาชายเกิลไป ไปเอาสิบล้อกัน
ฮ่าเรากลับมาแล้วคุณลุง
งั้น ทำไมผลิตได้แค่นี้ล่ะคุณลุงเราต้องการเยอะมากเลยนะหนึ่งแสนเลยนะนี่เราไปเช่ารถสิบล้อมาเต็มไปหมดเนี่ยรับได้คันละสามหมื่นลูกสามหมื่นลูกสามหมื่นลูกก็เป็นเก้าหมื่นบวกกับท้ายตรงนี้อีกหนึ่งหมื่นน่ะทำไมคุณลุงผิดผลิตให้เราแค่หนึ่งร้อยลูกเองน่ะ
ใช่เลยนั่นน่ะสิ
โอ้ ฉันก็พยายามจะเร่งมันอยู่นะแต่ว่ามันไม่ยอมเร่งให้อะนะมันคืออะไรลุงก็ไหนบอกว่าลุงมีสวนไงโอ้เคล็ดลับการสร้างแตงโมของฉันมันไม่ใช่แค่สวนนะแต่มันคือเจ้านี่เลยที่อยู่ข้างหลังเธอเนี่ยนะมันเริ่มผลิตให้อีกแล้วเห็นไหม
อ๋อ
รออีกหน่อยได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมเช่ารถมาแค่หนึ่งวันเองนะชายเกิลเนาะ
ใช่เลยทุกอย่างต้องรีบเพราะว่ามันจะหมดวัน
โอ้นี่เจ้าปีศาจช่วยเร่งการผลิตแตงโมให้หน่อยโอ้ยชายเกิลเธอได้ยินไหมเขาเรียกว่าปีศาจน่ะ
โอ้นั่นน่ะสิงั้นบันนี่ก่อนอื่นฉันว่าเราเอาบางส่วนขึ้นรถไปก่อนดีกว่าให้คุณลุงจัดการไปก่อนเลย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 
ได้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  ดูจัดการ
โอเคโอเคโอเคเก็บขึ้นรถเก็บขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถโอ้โอ้มันขยับเท้าชายเกิลดูสิว้าวมันดีดมันนี่กระเด็นอ่า
โอ้โอ้ ย เย้ย
โอ้โอ้โอ้
เย้ยโอ้โอ้ถอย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 
โอ้ โอ้มันโกรธมันโกรธ
แอบ แอบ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 
โอ้โอ้บันนี่บันนี่ว่าเอารถออกเลยดีกว่าชายเกิล
โอ้ยหยุด
เท่านี้ก็พอแล้ว
โอ้ยเราจะเย้ยโย่
ว้าย
ตู้คอนเทนเนอ
ปีศาจมันวิ่งใช่ไหมน่ะ
ร์ โอ้ ฉันว่ามันเย้้ย
โอ มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นรถ
ไป
มาแอบมาแอบ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว
เฮ้ยฉันก็ยังไม่ได้ขึ้นฉันก็ยังไม่ได้ขึ้นโอ้ มันมันมันขวางมันขวางอยู่บันนี่
ขวางออกไม่ได้นะ
โอ้ มันเอาเท้าเสียบเข้ามาในรถน่ะเธอจะไปไหนไม่ได้เด็ดขาดเลยเธอต้องลงอย่างเดียว
โอ้ โอ้ออกจากรถออกจากรถ โอ้มันขวางรถทำไงดีนะรถจะระเบิดไหมนะชายเกิล
โอ้บันนี่หรือเราสั่งผลิตมากเกินไปนะตอนนี้มันโมโหแล้วมันไม่สามารถผลิตให้เราได้เยอะขนาดนี้
ไม่แต่ว่าเรา ไม่เกี่ยวกันชายเกิลเราตกลงกันไว้ว่าเราจะซื้อแตงโมมาจากสวนนะไม่ใช่มาจากเจ้าตัวนี้นะและไม่รู้ว่าลูกเล็กๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะที่ซื้อไปมันจะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นหรือเปล่านะ
โอ้แล้วถ้าลูกเล็กๆพวกนี้กลายเป็นแบบตัวนั้น มันจะเป็นยังไงนะ
มันไม่ไม่รู้สิ
โอ้ มันก็จะ
อันนั้นไงมาแล้ว
เวอะเอ้า โอ้จะเอ้ยเย้ยลูกเล็กๆพวกนี้กลายเป็นเย้ย
โอ้ลูกลูก เอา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  เอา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 
ว้าว แล้วทางนั้นอีกเยอะแยะไปหมดเลยอย่าบอกนะว่าลูกแตงโมพวกนี้เป็นไขมัน
เอาแล้ว
ยาย
ไอเอาวาย เจ้าปีศาจร้ายจะปรึมปรึมปัตตพริมไม่ใช่
เอ่อ เจ้า Tric Trac Barabum